ทักทายสบายดีพี่น้องมีหลักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับที่รักและเคารพสุขูสุคนในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ บรรยากาศ บริเวณงานครับ วันนี้คอนเสิร์ตซับน้ำตาหรือร่วมใจช่วยผู้ประสบภัย อัคคีภัยครับใช่ล่ะ ร้านค้าร้านขายสวัสดีครับพ่อใหญ่แหละจ้าเป็นยังไง
งานใหญ่
ฮะ
บ่คือใหญ่แต่พ่อ
แม่นบ่
ใหญ่แฮง
กะสิใหญ่คือก็บ่ซ้ำหมอลำดอกเนาะพากันอยู่ไสเมื่อคืน
เมื่อคืนพนาเล่นอยู่อั่นเครื่อง
ครับชุมพวงสอดแจ้งบ่
แจ้งโคโลเลยพ่อ
ครับเดี๋ยวกันแล้วดอกประมาณจัก
อืมพ่อ พ่อมาคุมงานเองพี่น้อง
ชั่วโมงหนึ่ง
งานเริ่มเที่ยงถึงห้าโมงเย็น
เที่ยงอ่าเที่ยงเที่ยงโดยประมาณ
งานการกุศลมากให้กำลังใจกันและลาเพลินก็สถานีต้องห้างบอก
รอแต่ทีมไฟครับกับทีมอ่ะนักดนตรีประมาณสิบเอ็ดโมงก็เรียบร้อยเบิด
เลิกแข่งกลางแล้วสิบเอ็ดโมง
ครับผู้สุคนสวัสดีครับ
พ่อมาคุมเองพี่น้อง
ตั้งแต่เมื่อคืนล่ะ <laughs> เฮ็ดมันเฮ็ดยามคืนมันก็เฮ็ดบ่ค่อยได้ครับบรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องกำลัง
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตไทยคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
วงใหญ่ลำใส่มื้อนี่ลูก
วงใหญ่ลำอุบลรัฐค่ะพี่น้อง
อุบลรัตน์โอ้เขื่อนโอ้แม่นเด้อเนาะมาเขื่อนอุบลรัตน์เริ่มตัวละโจบอกอยู่
อันนี้มีแม่พรกับอ่าพี่นกเพิ่นมาค่ะ
ครับ
เป็นเวที
นกนกพรพนาแม่นครับ
นกพรพนา
วันนี้ก็จะขึ้น
มาเพชรลำเพลินหน่วยหนึ่งหน่วยสองมาช่วยสาวหน่วยหน่วยหนึ่งหน่วยสองค่ะพี่น้อง
หลายศิลปิน นั่นครับ นั่นดูว่าหลายเด้มื้อนี่หลายหลายมากเลยศิลปิน
ไป
เยอะ
ติดทางดำเลย
อ่าโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือพี่น้องมาไงมาจากท่าพระยี่สิบสองกิโลฮอดเลยมั่งนี่อยู่ซ้ายมืออ่าถนนสองศูนย์แปด
โอ้ สะดวกเดินทาง
นี่ถ้ามาจากกุสุมเก้ากิโลแม่นแม่นท่าพระกุสุมบอกว่าท่าพระกุสุมมามานี่ยี่สิบสองกิโลจะฮอดมั่งนี้เลยโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ
เนี่ยมาสิเห็นเวทีบักใหญ่เลย
ครับอยู่เลยอบตเนี่ย
เลยอบตมานี่เลย
ครับ นะ อันสองศูนย์แปด
คอนเสิร์ตเริ่มเที่ยงแล้วนะคะ
ทางเต็น
พี่น้องค่ะ
ทีมเต็น
ไปพักมาแวะ
ทีมอุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็จะไลฟ์สดผ่านทางช่องทางนะครับบ่าบ่าวผู้ไทย
เอ้า
นะครับบ่าวผู้ไทย
พี่จุนไลฟ์สดบ่คะ
ใช่ใช่ แล้วก็จะ
มีไลฟ์สดบ่
ไม่ว่าจะเป็นทางเพจสาวน้อยเพชรแพงเพจอ่าเพชรลำเพลินแล้วก็หลายๆเพจจะแชร์ลิงก์ออกไปนะครับ
แสดงว่ามีอะบริรับบริจาคทางไลฟ์สด้ใช่ไหมคะมีไหม
โอ ใช่ครับก็มี
มี
ร่วมด้วยโอ้แสดงว่ารถคุณแม่ดินี่
พี่น้องคะมีเด้อ
ใช่เลย คุณย่ามาแล้ว
คุณย่ามา
โอ้ใช่เลย มาแล้ว โอ้
ที่หมวนนะคือเดี๋ยวก็ปลาเอาได้
คุณย่าบริการก๋วยเตี๋ยว วันนี้นะครับ บริการก๋วยเตี๋ยว คงจะ เกือบตลอดงาน <laughs> แล้วก็น้ำดื่มนะขอบคุณมากครับ พี่น้องครับ วันนี้เจอกันครับอ่าสถานที่ตรงนี้เด้อนะครับณสนามกีฬา โรงเรียนบ้านแพงน้องเหนือนะครับส่วนในนะครับพื้นที่ตรงนี้อยู่พื้นที่หมู่ที่สิบสี่ บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ในบริเวณเขตพื้นที่ การดูแลของนะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดนี่แหละครับแล้วก็จะมี คอนเสิร์ตถือว่าซับน้ำตาหรือรวมใจ นะครับซอยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยก็คือ พี่น้องชาวหมู่สิบสี่ของเฮากับคุณป้าและกับผู้ได้รับผลกระทบเนาะ นี่ครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศ อยู่บริเวณสถานที่จัดงานครับ คอนเสิร์ตใหญ่ครับตอนนี้ทีมแสงสีเสียงระบบต่างๆกำลังจัดตั้ง นะครับก็คงจะบ่เกินชั่วโมงหนึ่งครับเรียบร้อย แล้วก็งานก็จะเริ่มขึ้นจากเวลา สิบสองนาฬิกาคือเที่ยงตรงเป็นต้นไป จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณครับ นี่แจ้งข่าวแจ้งข่าวพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับครับ ก็สิได้พบพ้อกันครับมื้อนี้ครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับก็คงจะเป็นโดยการนำของพรพิรดี บ่ว่าสิเป็นศิลปินพระเอกนางเอกหลายคนหลายท่าน นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับก็จะขึ้นนำแล้วก็มื้อนี้บ่ว่าสิเป็นทาง ศิลปินเปิดตัวนะครับ นักร้องผู้นำทีมงานก็คือนกพรพนาครับมื้อนี้ ทีมงานอ่า เสียงสะอ่อนฉันแล้วก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุขคนแล้วก็ในส่วนของ นะครับ การแสดงมื้อนี้พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนำโดยหนุ่มโจยมนินทร์แม่นมานิวันอ่าน้องอุ้งอิงแล้วก็ศิลปินนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ หลายคนหลายท่านครับและก็ศิลปินจะมาร่วมในมื้อนี้ก็ถือว่าหลากหลายฉะนั้นแล้วก็บรรยากาศในงานในเราแจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบเด้อนี่คือบรรยากาศบริเวณงานครับ ให้พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม เข้ามาร่วมกันถือว่ามารีแลกซ์มาผ่อนคลายแล้วก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานร่วม ซับน้ำตาหรือช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยฉะนั้นแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในคลิปนี้ครับ ก็คงเสียมลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับพ้อกันในไลฟ์หน้าครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ เนี่ย มาแล้วมาแล้ว บรรยากาศดีมากเลย เอาไปมาสะดวกสบายครับแจ้งข่าวพี่น้องท้ายคลิปนี้ก็คือท่าพระครับถนนสองศูนย์แปดห่างจากท่าพระยี่สิบสองกิโลเด้อพี่น้องเด้อท่าพระโกสุมพิสัยห่างจากโกสุมพิสัยนี่นะครับเก้ากิโลมาฮอดบางนี้ครับติดถนนใหญ่เส้นสองศูนย์แปดเลยฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาอยากมาร่วมในงานนี้ครับ ครับเรียนเชิญครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ